สวัสดีตอนสายๆครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็หยุดก่อนครับ การ หาอยู่หากิน หาดักหนูแหละพ่อแม่พี่น้องวางจากงานแต่ว่าไม่หมานคือก็ ของเขามีตัวสำแขนสำขาไอ้ผมไปดักได้แต่หนูสิงสองรอบเลยหยุดก่อนว่าเถอะ <laughs> โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมสายชลคนโก้ครับพ่อแม่พี่น้องและวัดสวัสดีไปยังชาวเกษตรกรเกษตรกรรมครับ และพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนเด้อ มาครับพ่อพี่น้องมาอัปเดต มันที่ว่า พี่เขาทำระบบน้ำหยดนะครับพ่อพี่น้อง ผมถามแกเมื่อกี้นะครับ แกบอกว่าแกปลูกวันที่20พฤศจิกายนปีที่แล้วปีกายแล้วครับพ่อพี่น้อง วันที่20วันนี้กับวันที่10กุมภาครับพ่อพี่น้องพฤศจิกา ธันวามกราปีใหม่กุมภา พฤศจิกาธันวามกรากุมภา เอ้า มันได้2เดือนก็อีก20วันครับพ่อพี่น้อง วันที่20ก็จะชน3เดือนแล้วครับพ่อพี่น้อง20กุมภาโอ้ดูเด้อพ่อพี่น้อง เป็นไงครับที่ผมบอกว่า ทำมันน้ำหยดนะครับ มันดีตรงไหน ก็นี่ครับดูนะครับพ่อพี่น้องมัน2เดือนก็กลัวอยู่เลย2เดือน20วันนี่เด้อพ่อพี่น้องให้ดูครับ นี่ครับดูตัวผมครับ นี่ โอ้แน่นอนไหมครับพ่อพี่น้อง โอ้ดีครับพ่อพี่น้องนี่ครับก็ศึกษาเป็นแนวทางแหละครับพ่อพี่น้อง ปะแล้วเขานี่ ข้อดีของระบบมันน้ำหยดนะครับพ่อพี่น้องคือ มันจีงามเสมอกันเลยครับพ่อพี่น้องเกดูเด้อสังเกตดูดีเด้อครับพ่อพี่น้อง อ๋อเสมอกันลึบเลยเหรอพ่อพี่น้อง ลึบนี่คือว่าเสมอกันเป๊ะ เกือบ 100% นะครับพ่อพี่น้อง นี่แหละครับพ่อพี่น้องเขายังทำ มันน้ำหยดเนาะเองก็มาศึกษากันแนวทางเองก็มาดูไว้นะครับผมพี่น้องผมอนาคตก็ไม่แน่ครับเผื่อจะได้เจาะน้ำคือแก แล้วก็จะมาศึกษากับแก ทุกอย่าง ไอ้มันข้าวโพดอ้อยนะบ้านผมทำประจำแต่ว่าไอ้ระบบมันน้ำหยดเองก็ยังไม่เคยทำนะครับผมพี่น้องเพราะว่า ยังไม่รู้หลักการนะพูดง่ายๆเลยเองก็ดูแต่เขาทำ แกดูว่า เนื้อที่4ไร่แก ปั๊บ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  ยายแกมาดูตัวจริงเนี่ยผมพี่น้องเลยนี่ ลาวแล้วล่ะ นี่ดูอะพ่อพี่น้องนี่เห็นไหม นี่โคน เงามันภาษาโคราชเงามันนี่ครับชาวบ้านเขาเรียกว่าเงามัน ถอนมันที่เองตัดปูครับนี่ดูอะลาวแล้วเฮ้เลยดิ นี่ดูอะ แม่ไม่ใช่ลงหัวแล้ววะนี่ นี่แหละครับ โอ้ผมพี่น้องเลยดูเด้อผมพี่น้องผมก็ ไม่อยากจะพูดอะไรมานะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงครับผมพี่น้องอันนี้ที่ว่าทำมันน้ำหยดแล้วมันได้ผลจริงครับอันนี้ แต่ว่าทุกอย่าง มันขึ้นอยู่ที่เราเอาใจใส่ดูแลครับผมก็เชื่อเหมือนกันแบบนี้ครับ นี่เราเขาบอกว่าทำในบางครั้งถ้าเราทำอะไรใส่ใจ เราไม่ต้องไป เน้นปริมาณก็ได้ครับเราเน้นคุณภาพอันนี้ที่แกดูว่าพื้นที่4 ไร่ ปั๊บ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  ผมเลยสอน จริงๆครับ มันพี่เขายกนิ้วโป้เลยครับอันนี้เรื่องจริงครับอันนี้โอ้โหผมพี่น้องให้ดูเป็นแนวทางนะครับ แต่ว่าทำการเกษตรนะครับ ก็ จะทำคล้ายๆกันแหละครับทุกคน แล้วก็ คล้ายๆกันแต่ว่าบางครั้งก็ไม่เหมือนกันมันก็เลยจะสูตรใครสูตรมันครับในการทำการเกษตรครับพ่อพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็ รู้ๆอยู่ครับจุดมุ่งหมายคือ การที่ว่าเราทำปุ๊บเราผลผลิตเราได้เยอะๆแล้วลดต้นทุนก็แค่นั้นแหละครับ ผมว่าแบบนี้คิด แทบจะเหมือนกันทุกคนแหละครับพ่อแม่พี่น้องการที่ว่าทำเกษตรกรรมครับลดต้นทุนแล้วก็ เพิ่มผลกำไรก็แค่นั้นแหละครับพ่อแม่พี่น้องผมคิดว่านะครับ โอเคครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ ผมจะอัปเดตถึงตอนที่แก ถอนมัน เอาไปขายเลยครับผมจะมาอัปเดตให้ดูครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ตอนนี้แกฟังนู่นแกกระปูมันเทศแล้วครับ มันเทศเดี๋ยวผมจะไปถ่ายทำให้ดูครับมันเทศแกว่าเพิ่งได้15 วันวันที่10 15 วันอยู่เลยครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ นี่นะครับองค์ประกอบหลักๆเลยคือ1น้ำครับระบบน้ำ2การเอาใจใส่ดูแล ถ้าเรา สามารถ มี2ตัวนี้ได้ ทุกอย่างมันจะโอเคมันจะลงตัว โอเคครับพ่อแม่พี่น้อง กับสโลแกนผมครับ คนขยันครับไม่มีวันอดตายครับ ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสียกับปีกับหมอนชอบก็ถูกใจใช้กติดตามไม่ได้ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการชมสวัสดีครับ